ก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมตกปลาเช่นเดิม ก็จะมาตกปลาเหมือนเดิมนะครับโอเค โอเคโอ้ คราวนี้ตรงเป๊ะๆเลย เดี๋ยวจะได้ตัวอะไรนะโอ้ นี่วิธีตกก็ตกกันอย่างนี้นะทุกคน เอ้ยได้แล้วมาได้แล้วปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย อันนี้ปลากระเบนเหรอครับเนี่ย อ๋อปลากระเบนอ๋อขายได้เท่าไหร่เนี่ย ไม่ขายอ่ะเพิ่มเดียว เพิ่ม เรากดเพิ่มครับ นี่ กดเพิ่มกดเพิ่มเราไม่ขายตัวจะเซฟเราไม่ขายเนี่ย ได้ปลากระเบนมาทุกคน แล้วไม่ใช่ปลากระเบนปลาอะไรวะ ไหนเขามาดูหน่อยสิ อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ อ่ะนี่ไง ปลาอะไรเนี่ย โอ้2 ดาวอยู่ ขายได้400 บาทเติมโตขายได้609 บาท แล้วถ้าเกิดมันเติบโต ไปกานี้โอ้โหได้ของแร่แล้ว ปลาตัวนี้ก็คือปลา ที่ผมได้มามันเป็นของแร่ด้วย ผมจะเอาของกระจอกกระจอกขายไปก่อนแล้วกัน ระดับ C ระดับ C อ่ะขาย อันที่ ไม่ขายแล้วกันสงสารปลา ไม่ขายไม่ขาย เมื่อกี้ได้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ คาดว่าเป็นปลากระเบนหรือมั้ง มาเด็มาเด็ อึ๊บมา จื้อโอ้ไม่ตรง มาเล่นมาเล่น โอ้ตัวอะไรเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอยกเพลงแบบนี้มาอีกแล้วเหรอ สวย เย่ตัวอะไรเนี่ย ปลาแบบนี้ ปล่อยไม่ได้ขาย ขาย ขายเพื่อเอาเงิน ต้องกินข้าวเอาใหม่ จึ๊บ เกือบตรงเกือบตรง ดูดิจะได้ตัวอะไร เอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ในของแร่ตัวแร่คนผมเป็นตัวแร่เฮ้ย เร็วเร็วเจอตัวแรงเจอตัวแรง เออ มาได้ตัวแรง ได้ปลาอะไรมาเนี่ย ปลาหินลายเสือเหรอโอ้โห โคตรดุอ่ะทุกคนตัวเนี้ย โอ้โห แซงอันดับหนึ่งได้เลยเนี่ยโอเคแค่นั้นเราก็เพิ่มมาแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปซื้อไอ้นี่เพิ่มแล้วว่ะ ซื้อตู้เก็บปลาเพิ่มแล้วว่ะทุกคน มันไม่พอแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มก่อนแล้วกันไม่ใช่ ไหนว่านี่ไงตู้ตกปลา ไหนได้ตัวอะไรมาเอ่ย เพิ่มช่องแล้วกัน จะได้มา2ช่องโอเคเพิ่มมาเลย เดี๋ยวอีกเอาอีก25โอ เอาอีก2เนี่ยเหรอ ใช่ไหม โอเค สีเปลือกที่สุด โอเค ปลาที่เราได้จับได้มาคือตัวไหน เนี่ยเอาย้ายไปตัวนี้ ย้ายไปช่องนี้แล้วก็จะมาอยู่ช่องนี้ นี่ปลา ดีเก็บผลงาน เราจะไม่ขายปลาเทพๆนะทุกคนเพราะว่า สงสารปลาตัวเทพๆอ่ะ อะไรเดียวเอาอีกแก้วเบ็ดพังแก้ว เอามา โอ้พังตลอดเลย ที่พังก็คือปลานี่โอ้โหแรงโคตรเยอะทุกคน ดิปลาแบบแรงโคตรเยอะเลยอ่ะ คือแบบ ปลาแบบแรงโคตรเยอะ สู้ไม่ได้จริงๆโอเคมา เหยื่อปลอมก็ใช้เป็นเหยื่อปลอมมี2ผูก โอเคแล้ว ได้ปลาอะไรเอ่ยได้ปลาอะไรได้ปลาอะไรเอ่ย จะได้ปลาไม่ไก่หรือดอนหรือเปล่าโอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเอาเฮ้ยตัวนี้แข็งแรงอ่ะ เร็วเร็วเร็ว มา ปลาอะไร อ้าวปลาตัวนี้ก็เหรอ ไข่มุก ขายแล้วกันคราวนี้ ขายเพื่อเอาเงินมั่ง อ้าวแก ฮะ ของฟังตลอดเลย ทุกตาเราจะฟัน ทุกเราฟังกัน โอ้ย ไปเจริญ โอเค ตอนนี้ใช้เป็นเบ็ดตอนนี้ผมใช้เป็นเบ็ดมี skill เลยนะทุกคน เอาแล้วแย่เหรอเอาแย่เหรอ เฮ้ย คิดจะมาสู้พี่ได้เหรอน้อง ตัวอะไรเนี่ย ปลานี่ก็เหรอ โอ้ยินดีได้ตายไม่ได้อ่ะพอแล้วกัน ขายไม่เอาไม่เอา ขายไม่เอาไม่เอา ต่อไปหนึ่งสองเอ้า กดผิด ยึดมันมีตัวอะไรไหม เอาแล้วเอามามาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยเร็ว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 มันมาให้พ่อลูกมาให้พ่อลูก ได้ผลนะปลาอะไรไม่รู้นะ แต่เรื่องหลายที่เป็นเพื่อนทุกนะเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โห ขายได้กี่บาทวะ อย่างแน่ แต่งแล้วเหรอ กด ก็ต้องกดเพิ่มสิปลาอะไรไม่รู้กดเพิ่ม โอ้ ก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคนก็บ๊ายบาย